สบายดีพี่น้อง มากินข้าวกับบ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลินพี่น้อง มื้อนี้มีลาบ ลาบสุก มีต้มแห้งพี่น้อง แซ่บๆ เลยมื้อนี้ มา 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 เฮียซ้ำ เป็นอย่างนั้น
เป็นชีวิตจิตใจ
บ่ กินอีกเลย มาพักออกมาเลยแม่ เรียกอะไรอยาก ปักพริกนี่เห็นบ่
อยากไปที่เขาเออไปถึงว่านะฮะ ร้านก็เนาะ
ก็มีเป็นคน คนที่สั่งเขาก็คือแบบ
เขาคือคนนี้เนาะ โอ้ย
นั่งกินมันกงขมูกินได้กินข้าวนะ
นั่งอยู่สิ
ว่ามันเจ็บ เออ
นั่งเลยนะ แล้วเขาเจ้าทางมา ไม่รู้จะโดนเขาสมัครสมัครนะ
ไปให้เหลือค่ะ
ว่าถ้าสมัครนั่งยืนจริงๆ นี่เห็นงานกับพวก
ต้มแห้ง ต้มแห้ง ว่าจะไปร้าน ว่าจะมาร้านนี่
ร้านนี้มันนี่
ร้อนร้าน
ก็ประมาณ
บอก
มันคือกันเลย
ก็คือมันกินเนื้อว่า
จะลาบเป็นเรื่องมีน้ำมันหลาย
เอาหัวหยอดลงมา
เขาไม่ได้ขายหมู เขาขายมัน
กล่องยื่นมา หาหมูมากกว่า
ง่ายง่าย
ต้ม ต้มแซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บเลย
แม่ไก่
มีด้วยได้ไข่กับพริกเนาะ
เนี่ย เอาเบิ่งก็หน่อยมา พี่น้องเบิ่งก็หน่อย ลาบสุกเนี่ย แซ่บๆ อ่ะ
ถ่ายมาดูแดงๆ ก่อน
โลละ 120 ซื้อมาต้มเต็มกระทะเลยนะ ใส่
ต้มก็ต้องต้มแต่เช้ากินน้ำแรงครับ
จักสมองแล้ว
ต้มเช้า
สบายดีพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คบ้านนาพาเพลิน เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีจ้า